นะ เป็นกรรมการของกิจกรรมสมุดเล่มเล็กนะ ของมัธยมศึกษาตอนต้นเดเมืองนะครับ กิจกรรมตัวนี้ปริยัติธีรวิทยา ดูนักเรียนลงมือทำ เบิ่งหนังสือเล่มเล็ก วาดรูปนะครับ ตัวนี้โรงเรียนอิหยังนี่ ประจำปราสาทเยอ เฮ้ย
พระปริยัติธรรมเยยปราสาท
เยยปราสาท บุรีรัมย์
ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ บุรีรัมย์ครับ
โอ้ อันนี้โรงเรียนสมค่า แบบนี้ สมค่า สมค่า วาดสวยดี วาดไปพี่เรียนวาดไป ถ่ายคลิปด้วยนี่ <laughs> สมค่า ตัวนี้ของบาลีสาธิตสารลอย จัดไปพี่เนียนจัดไป ระบายสีไปลูก นะ บาลีสาธิตสารลอย นะ อันนี้ที่ไหนนี่ โรงนี้ เกตแก้วดวนใหญ่นี่ โรงเรียนหยังให้ครูตัวหน่อย ดวนใหญ่วิทยา ติ ดวนใหญ่วิทยา เนี่ย ตัวนี้ดวนใหญ่วิทยา เดี๋ยวไปใครจะได้ที่หนึ่งที่สองนี่ดูนะ อันนี้เกตแก้ว เกตแก้ว เกตแก้ว คุณแม่มาคุมเอง หรือแม่ครูมาคุมเอง เนี่ย เกตแก้ว
มาแล้ว
นะ เกตแก้ววิทยา นะ อันนี้เสร็จยังลูก ตัวนี้ไหนนะ เสร็จยังลูกนี่ เสร็จยังครับ ไหนเล่มลูกอยู่ไหน รูปเล่ม โอ้ นะ ตอนนี้ชัยภูมิพิทักษ์ผาเกิ้ง ปาติ นะ เอาทำไป ทำไปลูก สินจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ่ทันฮู้นะครับว่าถ้าสิ่งใดพอดีถ่ายคลิปสด ก็เป็นกรรมการที่จะตรวจว่ารางวัลคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองนะ เป็นรางวัลอะไรไปไหนครับ โอเคครับ นี่ก่อน